ซื้อหวยทำไมไม่ถูกแบบนี้ ฉันว่าแล้วว่านักข่าวต้องไปถาม ร้อยเอกธรรมนัสนะ ผู้กองธรรมนัสเขาไปถามค่ะ ว่าผู้กองคะผู้กองทราบเรื่องหรือยังคะว่ามีข้าราชการไปแอบสวิงกิ้งสวิงใจอะค่ะแล้วมีคนมาร้องเรียน ผู้กองธรรมนัสบอกว่าอะไรไหม อะไรคือสวิงกิ้งอะ เป็นไงล่ะ อะไรคือสวิงกิ้งเอ่ย เห็นไหมล่ะ ฉันว่าเราก็ต้องไปถาม และไม่รู้คือในฝั่งของข้าราชการเองเนี่ยรัฐมนตรีที่คอยกำกับก็เรื่องหนึ่งแต่นี่เป็นเรื่องส่วนตัว แล้วเป็นประเด็นดราม่าแบบ ขายขำส่วนตัวแบบนี้มันก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเธอนึกออกไหม ส่วนว่าใครมาสืบต้นตอจริงๆว่าข้าราชการถามว่าผิดไหมมันก็เป็นรสนิยมส่วนตัว จริงๆเธอต้องควบคุมเมียเธอก่อนค่ะ อันดับที่หนึ่งและอันดับสองเธอต้องไม่ใช่ผัวที่พาเมียไปสวิงกิ้ง แล้วเธอต้องรองรับความรู้สึกอะไรใดๆต่างๆให้ได้ นึกออกไหม เธอต้องรองรับความรู้สึกต่างๆให้ได้ฉันพูดแบบ ความเป็นทั่วไปนะ ผู้ชายข้าราชการเนี่ยซื้อโทรศัพท์ให้ซื้อ BM ให้เปย์อย่างดีเป็นฉันฉันก็ไปค่ะ เธอไม่ต้องไปถามผู้หญิงไปสืบอะไรค่ะเป็นฉันฉันก็ไปค่ะใครจะมาทนกัดก้อนเกลือกินคะเหนื่อยค่ะ มีผัว งงๆก็กงกงก็เหนื่อยพออยู่แล้วค่ะต้องมานั่งกัดก้อนเกลือกินอีกพักค่ะ สามีดีๆที่ไหนก็พาเมียไปสวิงกิ้งมันไม่มีคุณนะ แล้วไปเจอสามีใหม่ที่วงสวิงกิ้งเป็นฉันฉันก็ไป ไหนๆก็เสียไปแล้วก็ต้องได้เงินนิดนึง ไม่ใช่ว่าผู้ชายจะมาแอบคบแอบอะไร เห็นเห็นอยู่เลยนึกออกไหมนะ เธอไม่ต้องไปยื่นสอบสอบตัวเองก่อนค่ะคุณผู้ชายพาเมียไปสวิงกิ้งสุดท้ายเมียเขาก็ต้องไปหา รวยๆไหมล่ะ เธอก็นำสู่เข้าไปเอง